สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กรรมตามสนอง ก้าวไกลฟันธงประยุทธ์ หมดสิทธิ์เป็นนายกอีก อนาคตมืดมน ลงจากหลังเสือก็กลัวเสือกัด ก้าวไกลฟันธง ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่เกินสิงหาคม หกห้า เย้ย สร้างเวรสร้างกรรมไว้เยอะ ลงจากหลังเสือก็กลัวเสือกัด เชื่อพลังประชารัฐ ไม่กล้าชูเป็นแคนดิเดตต่อนายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงข้อถกเถียง เรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการดำรงตำแหน่งติดต่อกันได้ไม่เกิน แปด ปี และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีได้เกินเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ ว่าเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะอยู่ไม่ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเรื่องนี้อาจไม่เกิดปัญหาขึ้นมาเลยก็ได้ ตนว่ายากที่พลเอกประยุทธ์จะลากยาวไปถึงเดือนสิงหาคม หกห้า เพราะประชาชนต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงนายกคนใหม่เร็วที่สุด รอเดือนสิงหาคมก็ช้าเกินไปด้วยซ้ำนายชัยธวัชกล่าวต่อว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาทางการตีความตามรัฐธรรมนูญ มีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้อง สามมาตรา คือมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ โดยนายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน แปด ปีมิได้ เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจทางการเมืองยาวเกินไป อันจะเป็นต้นเหตุวิกฤตทางการเมืองได้ ความมุ่งหมายและเจตนารมณ์ชัดเจน ไม่ต้องการให้มีใครเป็นนายกยาวนานเกิน แปด ปี ไม่ว่าจะเป็นนายกติดต่อกันหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ไม่น่าอยู่ยาวถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเจตนารมณ์ คสช.ที่มีส่วนร่วมในการเขียนในทางการเมืองก็ต้องเคารพในสิ่งที่ตัวเองเขียนขึ้น ไม่ต้องการให้ผูกขาดอำนาจตำแหน่งนานเกิน แปด ปี อันนี้อย่าสองมาตรฐาน พรรคก้าวไกลไม่ยื่นเพราะปัญหายังไม่เกิด และเราไม่ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ เพราะเท่ากับเป็นการขยายอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญออกไปเรื่อยๆ จนถูกมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญไป นายชัยธวัชกล่าวอีกว่ามาถึงวันนี้ต้องบอกว่าจุดลงเอยของระบอบประยุทธ์จบแล้ว ส่วนจะจบอย่างไรกูรูการเมืองยังมองไม่ออกอาจจบแบบพิสดารกว่าที่เคยคิดไว้ เพราะรอยปริร้าวภายในพลังประชารัฐเองก็มองไม่ออกจะจบลงอย่างไร ตอนนี้น่าหนักใจแทนพลเอกประยุทธ์จะเดินอย่างไร จะลงก็ลงไม่ได้แบบสวยๆ จะไปต่อก็ไปไม่ได้ ตนว่าแม้แต่นักการเมืองที่อยู่ในรัฐบาลเองทราบดีว่าพลเอกประยุทธ์เป็นภาระของฝ่ายรัฐบาลมากกว่าเป็นสินทรัพย์เชื่อว่าแต่ละพรรครอจังหวะกระโดดออกจากพลเอกประยุทธ์แบบสวยๆแบบพระเอกส่วนในพรรคพลังประชารัฐกระโดดไม่ได้เพราะตั้งขึ้นมาเพื่อเสนอพลเอกประยุทธ์จินตนาการไม่ออกว่าถ้ายุบสภาเลือกตั้งครั้งหน้าจะเดินหาเสียงอย่างไรจะหาเสียงชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกครั้งนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เดาทางออกของพลเอกประยุทธ์ไม่ออกจะจบแบบพิสดารอย่างไรไปต่อไม่ได้ลงจากหลังเสือก็กลัวถูกเสือกัดสร้างเวรสร้างกรรมไว้เยอะลงไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้ก็จะหาทางฉีกไปกับพรรคปลัดชิงแต่มั่นใจหรือว่าพรรคนี้เป็นอันดับหนึ่งอาจเล็กลงด้วยซ้ำไปมั่นใจหรือว่าพลังประชารัฐยังอยู่ด้วยหรือไม่เอาแค่พลังประชารัฐมีเอกภาพแก้ระบบเลือกตั้งพรรคฝ่ายค้านยิ้มอยู่แล้วที่ยื่นดาบมาให้พลังประชารัฐคะแนนเสียงตกลงแน่นอนต่ำกว่าพรรคฝ่ายค้านไม่ต่ำกว่าห้าสิบเสียงแน่นอนวันนี้ปัญหาความไม่เป็นเอกภาพก็ทับถมเข้าไปอีกไม่รู้จบอย่างไรนายชัยธวัชกล่าวความพร้อมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ความพร้อมเต็มเปี่ยมก้าวไกล การประกาศชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายไม่เพียงเพราะนายพิธาคือหัวหน้าพรรคหากที่สำคัญเป็นอย่างมากคือจากเดือนกุมภาพันธ์หกสามที่อนาคตใหม่ถูกยุบและมีการจัดตั้งพรรคก้าวไกลขึ้นพร้อมกับการจัดวางนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคมีความเด่นชัดเป็นความชัดจากท่วงทำนองในการแสดงตัวทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ประชุมเมื่อมีการเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์หกสี่สิงหาคมหกสี่การอภิปรายของสสก้าวไกลไม่ได้เป็นการอภิปรายตามขนบปกติทางการเมืองของฝ่ายค้านตรงกันข้ามเป็นการเสนอเนื้อหาเพื่อวางตัวนายกไม่ว่าบทบาทของนางสาวสิริกัญญาตันสกุลนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรเป้าหมายคือการวางพื้นและสร้างภาพนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นสูงเด่นหากมองผ่านท่วงทีลีลานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เองกระบวนการอภิปรายของเขาดำเนินไปในลักษณะสองด้านอันแหลมคมยิ่งในทางการเมือง หนึ่ง ชี้ให้เห็นถึงการหมดเวลาแล้วสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกหนึ่งคือเสนอตนเองและพรรคก้าวไกลเข้าไปท่ามกลางสภาวะปั่นป่วนรวนเรภายหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่อาจก่อเกิดปรากฏการณ์งูเห่าอย่างไม่ขาดสายแต่ในปรากฏการณ์นี้กลับไม่มีท่าทีท้อแท้และยอมจำนนพรรคก้าวไกลดำเนินไปในกระสวนเดียวกันกับที่อนาคตใหม่ปรากฏและเสนอตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสำแดงความเป็นพรรคการเมืองค้านจริง พร้อมกับรัฐบาล อย่าได้แปลกใจ หากว่าก้าวไกลจะเริ่มเดินสายจากตะวันออกเฉียงเหนือไปยังภาคเหนือ เพื่อเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสคนแล้วคนเล่า อย่างไม่ขาดสาย จุดขายที่สำคัญอย่างที่สุดคือ คนรุ่นใหม่ เลือดใหม่ การเมือง ไม่ว่าระบบเลือกตั้งจะเป็นสองบัตร ระบบแบ่งเขตสี่ร้อย บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อย ไม่ว่าเป็นแบบใดก็พร้อมเข้าการต่อสู้ ลักษณะเช่นนี้เองที่สร้างจุดเด่นให้กับพรรคก้าวไกลขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ